ดีค่ะ พบกับคุณครูนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์กันค่ะ ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของเวลากันนะคะ คลิปของวันนี้เด็กๆจะได้เรียนกันในเรื่องของการบอกระยะเวลาเป็นนาที ชั่วโมง วันค่ะ อ่า แล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยคะว่าในหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาที ตอกติ๊กตอก ใช่ค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีค่ะ แล้วในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงคะ อ่า ในหนึ่งวันจะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปศึกษาตัวอย่างของวันนี้กันค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งของวันนี้ค่ะ สองวันห้าชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมงค่ะ โจทย์นะคะ ให้มา สองวันห้าชั่วโมง และถามว่าเป็นกี่ชั่วโมง เราจะต้องเปลี่ยน สองวันตรงนี้ค่ะ ให้เป็นหน่วยชั่วโมงกันนะคะ ส่วน ห้าชั่วโมงตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ จะได้วิธีคิดด้านล่างตรงนี้ค่ะ คุณครูนะคะ เขียนเส้นจำนวนลากยาวมาตรงนี้ แบ่งออกเป็นนะคะ สองส่วนแรกก่อน ซึ่งสองส่วนแรกนั้นนะคะ แสดงให้เห็นว่า สองวันตรงนี้แบ่งออกเป็น หนึ่งวันในส่วนที่หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกหนึ่งส่วนก็เป็นวันที่สอง ได้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และ ห้า ชั่วโมงตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ เนื่องจาก หนึ่งวันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากวิธีคิดตรงนี้นะคะ ก็จะได้วิธีการคำนวณค่ะ ดังนั้น สองวันนะคะ ก็จะคิดเป็น สองคูณยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ หรือ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบแปด นั่นเอง จากนั้นนำ สี่สิบแปด ชั่วโมงตรงนี้ค่ะ ไปบวกอีก ห้า ชั่วโมง ดังนั้น สองวัน ห้า ชั่วโมง จึงคิดเป็น สี่สิบแปด บวก ห้า เท่ากับ ห้าสิบสาม ชั่วโมงค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง คิดเป็นกี่วัน กี่ชั่วโมง ข้อนี้โจทย์ให้หน่วยมาเป็นชั่วโมง ให้เปลี่ยนเป็นหน่วยของวันค่ะ วิธีคิดค่ะ คุณครูก็จะแบ่งส่วนออกเป็นดังนี้นะคะ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ทั้งหมดค่ะ สามารถแบ่งได้ทั้งหมด สาม วันและเหลืออีก สี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะเริ่มแบ่งทีละวันค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ หนึ่ง วัน วันที่สอง สามารถแบ่งได้อีก หนึ่ง ส่วนนะคะ รวมแล้วได้ สี่สิบ แปด สี่สิบแปด ก็ยังน้อยกว่า เจ็ดสิบหก เรามาแบ่งอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่สามค่ะ เมื่อนำมารวมกันแล้วค่ะ ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งใกล้เคียงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมา พอลบแล้วก็จะเหลืออีก สี่ ชั่วโมงค่ะ จึงแบ่งได้เป็น สาม วัน สี่ ชั่วโมงค่ะ จากวิธีคิดตรงนี้ตามภาพค่ะ ก็จะได้วิธีทำด้านล่างค่ะ เนื่องจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วันนะ และ เจ็ดสิบหก ชั่วโมงสามารถแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ และบวกอีก สี่ ชั่วโมง นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบหก ชั่วโมงจึงคิดเป็น สาม วัน สี่ ชั่วโมงค่ะ จากคำตอบในการแสดงวิธีคิดแบบที่หนึ่ง โจทย์ข้อนี้สามารถแสดงวิธีคิดในแบบที่สองได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดแบบที่สองกันค่ะ จากโจทย์นะคะ วิธีคิดแบบที่สอง เจ็ดสิบหก ชั่วโมงคิดเป็นกี่วันกี่ชั่วโมง สามารถหาได้โดย เนื่องจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วัน บอกความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ว่าสามารถนำ เจ็ดสิบหก หารด้วย ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ เปลี่ยนหน่วยชั่วโมงเป็นหน่วยของวันนะคะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยที่เล็กกว่า สามารถใช้หลักการหารค่ะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็ก หารนะคะ นำ เจ็ดสิบหก หารด้วย ยี่สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ สาม เศษสี่ ดังนั้นค่ะ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง คิดเป็น สาม วัน สี่ ชั่วโมง ตรงนี้เด็กๆจะต้องแสดงวิธีการตั้งหารกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่สี่กันค่ะ ตัวอย่างที่สี่เป็นลักษณะของโจทย์นะคะ รินดาเริ่มรับประทานอาหารเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เสร็จเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาที รินดาใช้เวลารับประทานอาหารนานเท่าใดค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามหาระยะเวลานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีคิดกันเลยค่ะ คุณครูขอเริ่มต้นนะคะ เวลาที่รินดาเริ่มรับประทานอาหารคือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที จากนั้นค่ะ คุณครูขอไปยังเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นหน่วยเวลาเต็มก่อนนะคะ จะได้นำมาลบกันได้ง่ายขึ้น จากช่วงเวลานี้มายังช่วงเวลานี้ใช้เวลากี่นาทีคะ เด็กๆใช้หลักการลบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ หกสิบ นะคะ หกสิบ ลบ สี่สิบเจ็ด หรือนับ สี่สิบเจ็ด ไปยังเลข หกสิบ นาทีค่ะ เพราะตรงนี้คือเข็มยาวชี้เลข สิบสอง นะคะ ก็จะได้เวลาที่ รินดารับประทานอาหารในช่วงนี้คือ สิบสาม นาทีค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะนะคะดำเนินเวลาจาก สิบเก้า นาฬิกาไปเวลาที่ ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ เป็นหน่วยเวลาที่เต็มก่อนนะคะ จะได้ลบกันง่ายขึ้น จาก สิบเก้า นาฬิกาไปถึง ยี่สิบ นาฬิกา เป็นเวลาเท่าไหร่คะ อ่า เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายค่ะ รินดาสิ้นสุดในการรับประทานอาหาร ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาที ดังนั้นเวลาสุดท้ายตรงนี้ค่ะ คือเวลาสิ้นสุดนะคะ นำเวลาตรงนี้มาลบกันค่ะ ซึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบกันเห็นชัดเจนเลย อ่า ได้เท่ากับ สิบหก นาทีค่ะ ดังนั้นค่ะ รินดาใช้เวลารับประทานอาหารนะคะ ทั้งหมดคือนำ สิบหก นาทีบวก สิบสาม นาทีก่อนนะคะ นักเรียน ส่วนตรงนี้เป็นหน่วยของชั่วโมง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สิบหก บวก สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า นาทีค่ะ ดังนั้นค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ห้ากันค่ะ แก้วเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ การเข้าค่ายลูกเสือในวันที่ สิบแปด สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แก้วใช้เวลาเข้าร่วมกิจกรรมนานกี่วันกี่ชั่วโมงค่ะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เด็กๆสังเกตนะคะว่า ตรงนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ จะต้องมีหลายวันเลยนะคะ อ่า เริ่มต้นค่ะ เราก็จะเริ่มเวลา แปดนาฬิกาก่อนนะคะ ในวันที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือ วิธีคิดก็จะจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ อ่า จากนั้นค่ะ วันที่ สิบแปด สิงหาคม ณ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที คุณครูก็จะขอเพิ่มเป็นช่วงเวลาค่ะ เป็นวันต่อไปค่ะ วันที่อยู่ต่อจากวันที่ สิบแปด ก็คือวันอะไรคะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ณ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เด็กๆนะคะ คิดว่าเป็นเวลากี่วันคะ อ่า ลองดูตามเข็มนาฬิกานะคะ เริ่ม แปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ไปเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของอีกวันหนึ่งค่ะ ก็จะได้ตรงนี้เป็น หนึ่ง วันนะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆคิดว่าจากวันที่ สิบเก้า สิงหาคมจะต้องต่อ ต่อจากวันที่ สิบเก้า สิงหาคมควรจะเป็นวันที่อะไรคะ ดูโจทย์ตรงนี้นะคะอ่าเราก็จะแสดงเป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะได้อีกกี่วันคะ ได้อีกหนึ่งวันนะคะ ดังนั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นเวลาที่สิ้นสุดนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แต่เป็นวันที่ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ ช่วงเวลาตรงนี้นะคะ ก็จะคิดเป็นเท่าไหร่คะ นำเวลาสิ้นสุดลบเวลาที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สามสิบ ลบ สามสิบ เหลือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ สิบห้า ลบ แปด ได้เท่าไหร่เอ่ย เด็กๆลองลบนะคะ คุณครูได้แล้วค่ะ ได้ทั้งหมด กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงดีคะ คำตอบก็คือ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นค่ะ แก้วใช้เวลาร่วมกิจกรรมนาน นำหนึ่งวัน บวกหนึ่งวัน ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ สอง วันกับอีก เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ จากบทเรียนวันนี้ค่ะ เราจะได้ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที และใน หนึ่ง วันก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ไหมคะ เราสามารถนำเลขสองจำนวนนี้ไปคิดคำนวณในการหาคำตอบได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ